มา
มาถ่ายแล้วเนี่ย ขึ้นมา
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ตันโจโชวาสกายลอตเตอรี่ของพวกเรานะครับ ที่พวกเราจะมา จับกิจกรรมเออไม่ใช่จับ สลากแจกรางวัลกัน
แจกรางวัล
นะครับ อ่าตรงนี้มีรางวัลอะไรบ้าง
ก็จะมีนี่
เสียงดังหน่อยก่อน
นะครับ จะมีนี่เลยฮีโน่แปดเหลี่ยมเนาะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูชัดๆเออขอบคุณพี่โค้กนะพี่
อ่าฮีโน่แปดเหลี่ยมนะครับ ขอบคุณพี่โค้กมากนะครับ
สปอนเซอร์นะครับ
สปอนเซอร์ใหญ่นะสปอนเซอร์ใหญ่
หนึ่งคน
ได้สองกล่องเลย
สองกล่อง
หนึ่งคนสองกล่องมีกี่รางวัลครับ
ใช่
อ่าหนึ่งคนมีอยู่สามรางวัลนะครับรางวัลละสองกล่องนี่เป็นไงเล่า
สามรางวัล ดูดูดู
นี่นะครับ กล่องหนึ่งอ่ะมีมีหกอันนะครับสองสองกล่องก็
นี่ฮะ ใช่ครับ
ก็เท่าไหร่สิบสองอัน
ใช่
สำหรับน้ำหนึ่งจุดสองตันนะครับเอาไว้
สองอัน
condition ปลาก็ได้นะครับ
ใช่
ทำทำดีมาก
บ่อยางใบหนึ่งฮะสองกล่องพอดีพอดี
ใช่
รางวัลต่อมาก็คือ
เดี๋ยวนะอันนี้ต่อไวไฟยัง ต่อไวไฟโอเค ลังทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรางวัลก่อนนะครับรางวัลรางวัลแรกของเรานี่รางวัลใหญ่สุดนะครับมาดูฝั่งนี้เลย
อยากดูตันโจโชว่าซาไก
ใช่
อันนี้ต้องขอบคุณน้องก้าวด้วยนะครับ
ใช่ที่น้องก้าวสปอนเซอร์มาตอนแรกจริงๆตัวนี้เป็นน้องก้าวซื้อไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก้าวก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพี่กันเอามาร่วมสนุกดีกว่านะครับ
ใช่
ดูหุ่น สวยสวย
พอกาวบอกว่าให้ตัวนี้มา
ก็แจกสิครับ
แจกสิครับ
โมโตโกโร่สวยมาก
จัดกิจกรรมฮะ
อันนี้ตัวนี้แจกนะครับ
นี่ของแจก
อ่า เป็นไงเป็นไง
ของดีมีไว้แจก
ใช่ ถ้าดูตัวจริงสีแดงสดแต่ตัวนี้น่าจะตัวผู้แหละแต่ว่าด้วยคุณภาพดำของเขาดูดีมากเลยนะครับเนี่ยลองดูดำที่มันแบบ
ใช่
ที่มันอยู่ข้างข้างล่างข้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 างแล้วเนี่ย แรงเยอะว่ะ โอ้ช่างมันแล้วกัน <laughs> แต่เอาเป็นว่าคุณภาพผมว่าโอเคเลยนะครับ
โอเคเลยโอเคเลย
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลใหญ่ที่สุดของเราคือตันโจโชวาตัวนี้นะครับรางวัลที่สองก็คือเจ้าบ่อยาง
รางวัล อ่าบ่อยาง
บ่อยาง
นะครับหนึ่งจุดสองห้า เมตรจำนวนหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวบ่อยางตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ จะส่งไปให้ครับ
แล้วก็กระมังเทพ
รางวัลต่อมากำลังเทพมินิเมตร
ไซส์นี้เลยครับหกสิบเซน
นี่
นี่มีโลโก้นิมิตโค้ยฟาร์มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันแล้วก็จะส่งให้
นี่โลโก้นิมิตโคยฟาร์มครับนิมิต อ่า
นะครับผมแล้วก็รางวัลถัดมาจะเป็น
อาหารปลา
ฮิคารินะครับ
อิคาริ
อ่าซากิฮิคาริสองกิโลนะครับสูตรเร่งสีหนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็รางวัล ที่ห้าหกเจ็ดก็คือ
นี่
ยีโน่
ฮีโน่
จีโน่
นะครับ คนหนึ่งเนี่ยจะได้สองกล่องนะครับ เดี๋ยวเรายังไงดี ขอบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อ่า
ก็ในเรื่องของการรับปลาเนี่ย ก็ผมได้ได้ได้แจ้งพี่ๆเขาไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีค่าจัดส่ง สี่ร้อย บาทนะครับ ต่อกล่องนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของของรางวัลเนี่ย ถ้าใครได้เจ้าตันโจโชว่าไปเดี๋ยวเราจะทำการแพ็คไปให้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวพี่เก็บเข้ามาแก้หน่อยเสียงนกแม่งเก็บกับเบงเสีย แล้วก็ในเรื่องของมันจะมีบ่อยางกระมังเทพนะครับ แล้วก็อาหารแล้วก็เจ้าตัวเนี้ย
แล้วก็ยีโน่
นะครับ ผมจะต้องรบกวนให้พี่ๆที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยทำการจ่ายค่าจัดส่งเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าแค่นี้ผมก็เจ็บมาเยอะ เจ็บมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจับฉลากกันดีกว่าเดี๋ยว
ความในใจหน่อยครับ กิจกรรมนี้เป็นไงครับ ผลประกอบการ
ก็เท่าตัวเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยับฮะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
นี่นะเรา
เจ้าวะ เจ้าวะ
เออเจ้าเจ้า
เจ้า เจ้า <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ
อันนี้
พี่ๆน้องๆ happy เราโอเคฮะ
เพราะว่าแค่ แค่ค่าของรางวัลนี้ก็เป็นร่วมหมื่นแล้ว
ร่วมหมื่นนะ
เออเราแบบหวังสูงเกินไปอะ
ใช่ เอามา
เอามาถึงว่ามันจะเจ๊งเราก็ยังแจก
เราก็จะทำต่อไป
นี่อันนี้เบอร์หนึ่งนะ
ได้ ไหนดูครับเบอร์หนึ่งฮะ
อ่าให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ไหนดูก่อนดูก่อน
อ่า
เบอร์หนึ่งนะครับอ่า
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเบอร์หนึ่งก็คือคิวหนึ่งนะครับ
ใช่
เบอร์สองคือคิวสองตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบสี่คิวเราก็จะใส่ไปทั้งหมดสิบสี่เบอร์นะครับจะใส่ไว้ในนี้แก้วอันนี้นะครับ
สิบสี่คิว ใช่ อ่า เบอร์หนึ่งฮะ ลงแก้วไปครับ
อ่าลงมาแล้วนะครับ
อ่า
นี่ในนี้มีอยู่แค่อันเดียวนะครับเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อกี้
ใช่ โอเคครับเบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ
อ่า ลิสปั่นนะ เหมือน เหมือนม้วนยาเส้นเลยฮะ
ใช้เวลานิดนึงนะครับใน
อ่า
ช่วงนี้
โชว์เบอร์สามต่อเลย
กัน
เพื่อเพื่อความ เพื่อความอะไรยุติธรรม
ยุติธรรมนะ
นะครับ
ความโปร่งใสฮะ ความโปร่งใส
เราก็ไลฟ์สดกันให้ดูไปเลย
อือฮึ
อ่า กันเบอร์สามปั่นเลยฮะ ปั่นเลยฮะ
อ่าเบอร์สามครับ
เบอร์สามครับ ครับผม อ่า
นี่นะครับ เบอร์สี่นะครับ
นี่นี่เบอร์สี่ครับ อ่า ปั่นเลยครับ
เดี๋ยวก็น่าน่าจะมีพี่ๆที่ที่ยังไม่ได้เข้ามาพอดีผมแบบ
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
ไม่ไม่ไม่ว่างทักไปส่วนตัวนะ อันนี้นะครับ เบอร์สี่เข้าไปแล้วนะ
เบอร์สี่อ่ะลงแก้วครับ
ต่อไปนะครับ เบอร์หกนะครับ
เบอร์หกครับ นี่ฮะ
แต่ก็สิบสี่คิวก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจ็ดครับเบอร์เจ็ด
คนหารน้อยนะในเรื่องของรางวัลของรางวัลก็ครึ่งนึงอ่ะรางวัล
คนหาน้อย ครึ่งครึ่งอ่ะ ใช่
นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลแต่ได้เพราะว่าตาไก่ชุดท็อปไปผมว่ามันก็โอเค
โอ้ ถือว่าได้ปลาคุณภาพนะ
นะครับอันนี้ใส่แล้วนะครับ
ถือนะ เมื่อยฮะ
อันนี้เบอร์แปดนะครับ
แปดครับ แปด อ่า
เก้านะครับเบอร์เก้ามันต่อได้เลยปะโอเคครับเมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับ
อ่า เมื่อกี้
ขอโทษด้วยอันนี้เบอร์สิบ
ต่อนะครับใส่เข้าไป
เมื่อกี้ใส่เบอร์เก้าไปแล้ว
เบอร์สิบครับ
อันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ดครับผม พี่ขออภัยครับ สัญญาณแทรกซ้อนนะ
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า มันมีแทรกซ้อนเดี๋ยวจะหาว่าเราตัดหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวพอจับสลากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
เดี๋ยวเราจับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแกะให้ดู
เปิดให้ดูเปิดให้ดูอีกที
นะครับอีกทีหนึ่งเพื่อความโปร่งใสนะครับ นี่ของผมสิบเอ็ดนะครับใส่เข้าไปแล้ว
สิบเอ็ดใส่ไปแล้วฮะ
สาโปรโมทเครื่องบินแล้วโบราณ
สามครับ
สามครับ
สองไปแล้วนะครับ สี่ตัวสุดท้าย
สี่ครับ
เราเริ่มจากรางวัลไหนก่อนดี
รางวัลเล็กไม่ถึงรางวัลใหญ่ฮะ
โอเคใครได้ก็เอาออกเลยเนาะ
ใช่
จะได้ได้ทุกคน
นี่นะครับของผมสิบสามใส่แล้ว
ใช่ อ่า
เขย่าไปเช็คไป สูงต่ำ ผมว่าต่ำ มาเริ่มที่รางวัลที่เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไล่ไล่รายชื่อกันหน่อยไหมฮะ
อ่าได้ครับพี่
เดี๋ยวผมไล่ไล่รายชื่อให้ดูนะฮะ นี่นะครับรายชื่อคิวหนึ่งถึงสิบสี่นะครับผม
มีชื่ออะไรบ้างครับ
อันหนึ่งอ่ะพี่รัฐพลนะพี่หนึ่งครับ คิวสองฮะ อ่านไม่ออกครับพี่มะปรางครับ คิวที่สามครับพี่ชัยวัฒน์กลางวาปีครับผมคิวที่สี่พี่ชัยวัฒน์กลางวาปีครับ คิวที่ห้าครับ พี่พัทรพจน์ฮะพี่พล คิวที่หกครับพี่มิกฮะ คิวที่เจ็ดพี่สุรัตน์ผู้บังเกิดผล คิวที่แปดครับอยู่เวียงจันทร์ครับ คิวที่เก้าครับพี่ทีเอธนรัตน์ คิวที่สิบพี่ตะเลิงครับ คิวสิบเอ็ดสิบสองครับ เอ็น ที พี คิวสิบสามครับพี่ณัฐวัฒน์คิวสิบสี่ครับโจอี้จูจุครับ
มา
ครับผม
เริ่มที่
เริ่มที่ยีโน่
รางวัลที่เจ็ดนะครับยีโน่แปดเหลี่ยม
วันที่เจ็ดครับยีโน่แปดเหลี่ยม
สองกล่อง
สองกล่อง
จับครับ
นี่นะครับ รางวัลที่เจ็ด
ดูฮะ
มา วิวิวิ
โอ้นะครับเขย่าเพลินนะ
เอาเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เขย่าเป็นเซียมซีเลยฮะเอาเลยครับมาครับ
เอาเลยไหม เอ้ยเดี๋ยวมันตกข้างล่างเดี๋ยว
เอามาตกฮะ
กล้องกล้องไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อนี่เขย่าเซียมซีครับดูครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามีแอบแอบไว้
อย่ามองดิ
ผมไม่ได้มอง
รางวัลที่เจ็ดเลขที่ออกแปดแปด ลุ้นนะขอบมาไหมครับมาแล้วครับสองหลักครับ
เฮ้ยเลขสองตัวครับ
สองหลักครับสิบครับผม
ใครอ่ะ
เบอร์สิบ
คิวที่สิบ
คิวที่สิบนะครับ
พี่เลิง
ยีโน่แปดเหลี่ยมครับ
พี่เลิงพี่เลิง
พี่ตะเลิงครับผม
เออยินดีด้วยนะครับพี่ตะเลิง
โอ้โหของดีครับพี่
<laughs> ได้ยีโน่ไปสองกล่องนะครับ
ได้ของดีไปแล้วฮะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวอันนี้เบอร์สิบนะครับเสร็จแล้วออกเลย
อ่าเบอร์สิบครับผม
เดี๋ยววางนี่นะครับ
มี
เดี๋ยวพี่ทำไว้
อ่าโอเคโอเคทำละโอเคไปมาตามมึงมั่ง รางวัลที่หก นะครับเป็นยีโน่แปดเหลี่ยมสองก้อน
รู้ ว่าคนที่ยังไม่ได้ออกอ่ะยังไม่อยากให้ออกตอนนี้
เออไป
โอ้แล้วมือกูใหญ่อ่ะ
เสียงดังฟังชัดนะครับ
อันนี้ อันนี้นี่นี่
เบอร์ครับอ๋อตึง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 
ครับ รางวัลที่ไหนเขาเรียกรางวัลที่หกใช่ไหมฮะ
วันที่หกครับยีโน่แปดเหลี่ยมอีกสองสองกล่องครับ
หกครับ
เบอร์
ไหนฮะไหนฮะอุ้ย
เฮ้ยกี่ตัว
ผมเหมือนจะสองหลักนะเนี่ย
สองตัวสองตัว
เหมือนสองหลักแง้มขึ้นมาฮะสิบสอง
สิบสองพี่ เอ็น ที พี เอ็น พี ที อะไรสักอย่าง
เอ็น ที เอออย่างนี้
ใช่ปะ
เอ็น พี ทีป่ะ
เอ็นที พี ครับผม
อ่าโอเคสองหลักออกไปแล้วครับ
อ่า แหม่ได้ของดีกันอีกแล้ว
ไม่แต่ยินดีไปด้วยนะครับ
แต่พี่เขายังมีอีกคิวหนึ่งนะ
ได้ยีโน่ไปสองกล่องนะ
ไอ้
อ่า
ครับผม
พี่แก๊ปจับมั้งวะ
ต่อไป
ต่อไปรางวัลที่ห้าป่ะเฮ้ย
ยีโน่ รางวัลที่ห้าครับผมยีโน่ครับ
ใช่ใช่ใช่ หาพี่แก๊ปมามั่ง
มามามา
จอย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 
วันนี้เป็นตากล้องนะฮะ
น้ำลายกระเด็น
โอ้โหงานเข้าแล้วฮะ เทมาดีกว่าครับ
อ่าโอเค
<laughs> มาครับผม
ไปเองนะ
เอามาเอาแง้มให้หน่อยฮะแง้มให้หน่อยฮะ
เลยนะอุ้ยเหมือนจะเลขสองหลักแล้ว
เหมือนจะสองหลักอีกแล้วครับ
สิบสิบเท่าไหร่
มาได้อืขอบมามีโค้งโค้งครับโค้งโค้ง
สิบสาม
สิบสาม
ไอ้ยังแม่งไล่เลย
ใครอ่ะ สิบสิบเอ็ด
สิบสามครับคิวสิบสาม
พี่พี่เอ็นเอ็นพีทีป่ะไม่ใช่ไม่ใช่นัทวัฒน์
พี่ณัฐวัฒน์ครับ
ณัฐวัฒน์ไหนวะ
ณัฐวัฒน์ครับพี่ณัฐวัฒน์ครับคิวสิบสามครับ
อ๋อเหรอ
ดูว่าพี่ โหโชคดีเหลือเกินนะ
เขาเป็นคนรองสุดท้ายที่จองเข้ามา
ยินดีด้วยนะครับพี่ณัฐวัฒน์นะครับได้ยีโน่ สองรางวัลเออใช่สองกล่องนะครับผมหมดยังยีโน่หมดแล้วเนาะ
ยีโน่หมดแล้วครับสามรางวัล
ยีโน่หมดแล้วนะครับต่อไปรางวัลต่อไปจะเป็น
อาหารฮิคาริครับ
ฮิคาริสองกิโลกรัมครับ
ฮิคาริรางวัลที่สี่ครับรางวัลที่สี่
ใครได้รางวัลนี้ต้องเสียตังค์นะ
อ๋อพัก
เป็นค่าจะส่งน่าจะประมาณร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
เบื่อเบื่อหน้าทรงฤทธิ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูปลากันหน่อยฮะ ชมไปเพลินๆนะ
อ่ามาพี่ต่อเลย
เอามามา
ครับ
ไม่เอาอ่ะหรือจับฮิคาริมา
เทเทเทมือใหญ่
มีให้มันออกข้างข้างบนนะ
ไอ้ใส่มันก็ลงน้ำ
สวัสดีครับพี่วินนะพี่วินพี่วินธรรมาทักทายนะฮะ
สวัสดีครับ
ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นเลขตัวเดียว
อ่า
อ้าว
ถ้ามันจะเลขสองตัวมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ อันนี้รางวัลฮิคารินะครับอาหารปลาเลี้ยงสีสองกิโลนะครับ
ฮิคาริฮะ เราเนี่ยของดีทั้งนั้นเลยนะ
อันให้ดูขีดอย่างนี้ก่อนให้เขาลุ้นกันขีดขีดบน
ไหนดูว่าดูขีดนะดูขีดนะ
อ่าแล้วคนก็บอกเฮ้ยเป็นเลขอะไรวะ
โอ้โห แหลมเลยฮะแหลมเลยครับ แหลมเลยครับ
เบอร์ อ้าวชิบหายแล้ว
เอาชิบหายแล้วคราวนี้แม่งเบอร์หกหรือเบอร์เก้าครับเนี่ย
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าครับพี่ดูครับ
เบอร์เก้าใช่ไหม
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
อันนี้เคลียร์นะครับ
เพราะว่า
เบอร์เก้า เบอร์เก้าผมจำลายมือผมได้ ผมเป็นคนจำลายมือได้
เก้าครับพี่เก้าครับ
อ่าเบอร์เก้าใครครับ
เบอร์เก้าเดี๋ยวขออ่านรายชื่อหน่อยฮะจำไม่ได้ฮะ ที เอ ธนรัตน์ครับพี่
ธนรัตน์พี่ธนรัตน์
อ๋อโอเคพี่ ยินดีด้วยนะครับได้รางวัลเป็นอาหารปลา
อ๋อ
ซากิฮิคารินะครับสูตรเลี้ยงสีสองกิโลกรัมหนึ่งรางวัลนะ
ฮิคาริครับ
รางวัลต่อมาเป็นกะละมังเทพที่นิมิตขนาด
ครับ ใช่นี่ไซส์นี้เลย
ไซส์นี้เลยแหละอ่ะ
โอ้โหตกใจสัตว์ปลาอยู่
รางวัลที่ไหนสามไหมรางวัลที่สามใช่ไหม
รางวัลที่สามครับ
สามแล้วครับ
กูจับอีกแล้วเหรอ
มึงจะถือกูจับมั้ง
ขออนุญาตสลับออกครับผม
มันเริ่มลึกไหมมันเริ่มลึก
อ่ามีคนอยากได้ครับ พี่วินนะพี่วินอยากได้ครับ
มาแล้วครับ รางวัลนี้กะละมังเทพนิมิตโค้ยฟาร์มนะครับ มูลค่ากว่า สองพัน กว่าบาท นะครับ
โอ้โหโค้งโค้งครับอือหือ
โอ้โห
เบอร์แปดครับพี่
เบอร์แปดครับ ยินดีด้วยครับเบอร์แปดใครครับ
ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยเบอร์แปดครับ ลุ้นหวยลุ้นหวย
ที่ที่อยู่เวียงจันทร์น่ะ
โอ้โหนี่ กะละมังไปลาวเลยครับ
<laughs> กูแบบจำกูจำจนจำเบอร์ได้
กะละมัง
ใครเป็นใครอ่ะ
กะละมังไทยสู่เมืองนอกครับผม
ไปเดินทางไปสปปลาว
โอ้ไปเดินทางไป
ป
เลยครับ
ปลาวครับ
ยินดีด้วยนะครับ กับพี่เพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
โอ้ นี่ครับ แหมเห็นเพื่อนนะ
ส่งส่งไว้ส่งออกแล้วเนี่ย
เพื่อนบ้านเราเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนี่เราก็ รู้สึกว่ากว้างไกลนะ
ใช่ อันนี้นี่นี่ส่งออกแล้วครับเนี่ย
ตลาดนี้กว้างเหลือเกิน
ส่งออกไปเวียงจันทร์
ใช่
ดูครับดูครับดูปลาครับ
อ่ะมาต่อเลย
อ่า
รางวัลต่อไปเป็นบ่อยางนะครับ
บ่อยางครับ
หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ
รางวัลที่สองอ่า
ที่สองพี่แก๊ปเอาไหม
เดี๋ยวคุณรางวัลที่หนึ่ง
อ่านี่
รางวัลรางวัลที่หนึ่งอ่ะเอารางวัลที่สองก่อนเดี๋ยวอธิบายรางวัลที่หนึ่งผมมีอะไรสนุกสนุกให้คนเล่น
โอเค
จะได้ลุ้น
อันนี้ใครจับเนี่ย
มึงก็ได้
บ่อยางนะครับ
อยากที่ของแพงมีปลาทำตกใจ ที่มันไม่ออกว่ะมันติดมือมึงโอเคมาละ
เออโอเค
เฮ้ยเฮ้ยคนเดียวอีกแล้ว
เลขตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวนะครับรางวัลที่สองบ่อยาง หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ
เฮ้ยมันมีมาสองอัน
อ่ะใช่เหรอ
เออ
สงสัยว่าไอ้นี่แยกแยกกันเออ
เย้โอ้
แยกล่างครับแยกล่างฮะ
เขย่าแรงไป
<laughs> ซ้อนกันมาครับ
ว่าทำไมมันมันอันใหญ่จังวะ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
อุ้ยเอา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 แรกเอาแรกเอาแรกที่
เอาอันแรกเอาแรกเอาแรกอ่าโอเค
อ่า
สอง
รางวัลที่รางวัลที่สองนะครับ บ่อยาง หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ
ดูครับดูครับมาไหม
โค้งแบบนี้
แหมมีโค้งโค้งเฉียงเฉียงฮะ โอ้โหโค้งโค้ง
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองครับ
อ๋อ มะปราง
อ่าพี่มะปราง
อ่า
ครับ ตื่นเต้นแทนนะ ขอโทษด้วยครับ
โอเคมาถึงรางวัล
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้าย
นี่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้เบอร์สอง
บ่อยางครับพี่มาปางได้ไปฮะ คราวนี้ครับ
รางวัลสุดท้าย
รางวัลใหญ่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองโต้มา
โอเค เอาเลย
มาครับกล้องมาพร้อมแล้วครับมา
รางวัลสุดท้ายเนี่ยถ้าจับแบบรางวัลแรกๆมันจะธรรมดาไป
อืม
เราจะจับ อันอันที่อยู่อันเนี้ยในสุดท้ายอาจจะได้ไป เอาเปล่า
อ่า
ตามนั้นนะ
อ่าโอเค
ไม่ก่อนเหลือตอนนี้เหลือ เอาออกไปแล้วหก
หก
เท่ากับว่าเหลือ
เหลืออีก แปด
แปด
ใช่
ใช่
เหลือแปดคนที่อยู่ในนี้นะครับ
ใช่
แปดคนอยู่ในนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาออกทีละอัน
จะได้
ใช่
เอาออกมาแล้วเปิดไหมหรือว่าไม่เปิด
เปิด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 ให้รู้เลยว่า
เปิดให้รู้เลยว่าคุณวืดอะ <laughs> คุณ
คุณไม่ได้
อ่าโอเค
วืดอะ
ย้ำกติกาอีกทีครับตรงนี้
ก็คือเราจะจับ คนออกมาคนที่ออกมาเนี่ยคือจับวันแรกมันจะไม่ได้มันคนสุดท้ายอ่ะมันจะ
อ่า
ใช่ครับ
ได้
อ่า
เหลืออันสุดท้ายใน
เอออันสุดท้ายในเนี้ยจะได้ตันโจโชว่าไป
ในแก้วเนี่ยครับได้นะครับ
อ่านี่ เชิญชมครับ
ชมก่อนนะ ใครมีของขลังอะไรนะปลุกเสกกันให้เรียบร้อยนะ
ไซส์อยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับ
ยี่สิบเซนนะ
แดงฉ่ำๆนะฮะ
เอามีคนอยากได้ต้องทำไงอะครับโอ้พี่ตอนนี้กิจกรรมก็
ครับจบแล้วแหละ
ที่สุดแล้ว
สิ้นสุดแล้วรอดูครับรอดูเผื่อมีกิจกรรมต่อไปนะครับ
ผิวดีมากเลยนะแต่น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ
แหมตอนนี้มันย้อนแสงมันมืดไปหน่อยฮะ มามา
มาพร้อมนะ
ครับผม
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 ดูในโถหน่อยฮะเป็นยังไงตอนนี้ อยู่กันหนาแน่นขนาดไหนครับในโถ
อะไรนะ
ดูนะโอ้โห
ไม่คือเราเอาออกมาอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องแกะให้ทุกคนดูด้วยว่ามีเบอร์อะไรเพราะเราแกะออกมาหมดแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
ว่าอะไรมาปิดเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตรงนี้ถือเดี๋ยวผมไปเอาเองก่อน เดี๋ยว entertain ก่อนครับ
โอเค
เดี๋ยวปิดปิดกะละมังแป๊บนึงฮะปลาเริ่มโดดยกแยกยกแยกกันแล้ว
เดี๋ยวต้องปิดแล้ว มาครับ คนแรกที่จะถูกคัดออก ในกิจกรรมนี้นะครับ
ผู้ตกรอบครับ
ผู้ตกรอบ
โหเหมือนคุณนี่ ทรมานคนที่เขาเล่นกิจกรรมเหลือเกิน
ไม่ได้พี่เราจะให้เขาได้ง่ายๆไม่ได้ ผมแค่
อุตส่าห์หยิบมาได้ยังคัดเขาทิ้งอีก
ผมพยายามล้วงลึกๆนะ คนแรกครับอยู่ในมือผมแล้ว
ผู้โชคร้าย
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 ปกติเขาเป็นผู้โชคดีนะอันนี้เป็นผู้โชคร้ายนะฮะ
ผู้ผู้โชคร้ายเราขอไม่อ่านชื่อแล้วกันนะฮะ
อ่ะผมให้ดู เลขแบบนี้
ว่าของขลังใครมีปลุกเสกเลยฮะ
เลขอะไรนะอ้าวเบอร์สามครับ
โอ้เบอร์สามครับ
เบอร์สามถูกคัดออกนะครับ
ปิ๋วว่าปิ๋วปิ๋ว
อ่ามา มาชมต่อชมต่อ
ไม่ได้พี่ขอบคุณนะครับพี่ร่วมสนุกกันนะพี่
ขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกนะครับครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับผม ไม่เป็นไรครับของรางวัลไม่ได้แต่ได้ของดีไปฮะปลาสวยๆ
โอ้คิวสามก็ได้เลือกแบบที่เขาชอบอยู่แล้วนะ
จำได้อยู่นะคนเลือกสวยๆหลายตัวนะ
อุ้ยออกมาสองอันเลย ต่อไปอันนี้ออกมาลอง
อ่าโอเค
อ่า
เบอร์ที่ถูก
คัดออก
แค่ดอกนะครับผม
ก็ออก
ได้แก่
เลขสองตัวนะครับ
โอ้โหสองตัวครับสิบ
เอาครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับผม
<laughs> สิบหนึ่งครับเบ้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกครับเบ้
ครับที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
อ่า
เหลือกี่กี่คน เมื่อกี้แปดเหลือหกใช่ไหม
เหลือหกแล้วครับ
อ่ะมา เดี๋ยวรับนะ
มันเยอะไป
รับรับอันเดียว
อ้าวเสียงเซียมซีครับเสียงเซียมซี
น่าโอเค คนที่ถูกคัดออกนะครับ
ดูครับดูครับ
มันชัดมากเลยอะ
พี่มันเหมือนเป็นเลขตัวเดียวครับพี่
ชัดมากเลย
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะครับ
อ้าวขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ร่วมสนุกกันครับ
ครับขอบคุณมาก
เหลืออะไรเหลือห้าเนาะ
เดี๋ยวห้าคนห้าคนสุดท้าย
เหลือห้า
เหลือห้า
จะ
เหลือห้า
จะเป็นใคร
พร้อม
โอ้โห มึงโอ้โหเอ้ยแล้วมันเหลืออันเดียวในนั้นนั่นน่ะ
อ่ะโกยก่อนนะโกยก่อนนะ
มาเดี๋ยว
โกยก่อนนะ
พักหน่อยแล้วเดี๋ยวมันไม่ยุติธรรม
พับใหม่พับใหม่มายุติธรรมครับมันคลี่ออกมาฮะ
เพราะว่าบางทีถ้าเราเอามือล้วงลงไปอ่ะมันก็จะแบบเหมือนบางทีเราอาจจะรู้ว่าอันไหนแม่งเล็ก
อ่ะ
อ่า
อันไหนแม่งใหญ่
เทออกเลย
เราโยนแม่งออกมา เริ่มเหลือน้อยมาคนที่ถูกคัดออกนะครับคนต่อไป
ได้แก่
กี่หลักครับเนี่ยกี่หลักเอา
ค่อยๆอย่างนี้
เอามันแปลกๆไอ้เนี่ย
อ้าวเบอร์หกครับ
อ้าวเบอร์หกครับ
เบอร์หก
เบอร์หก
ผม
ครับ
อ้าวไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณร่วมสนุกพี่ขอบคุณร่วมสนุกครับ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ
ตอนนี้เหลืออีกกี่เบอร์เนี่ย
สี่ สี่คนสุดท้าย
เหลือใครบ้างเนาะ
จะมีคนที่ถูกคัดออกอีกสามคนนะครับแล้วคนสุดท้ายก็จะได้บาย พร้อมนะครับ อ่ามาแล้ว คนที่ถูกคัดออกนะครับต่อไป
เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ปลาดีไปนะครับ
เท่าที่ผมจำได้นะเบอร์สิบสี่ยังไม่ออก
ไม่ต้องเสียใจนะพี่
ใช่เหรอ
เออเบอร์สิบสี่
มีมีเลขคู่เหลืออีกกี่เลขวะ
เบอร์สิบสี่
พี่โจอี้พี่โจอี้นะ
พี่โจอี้อ่ะยังไม่ออก
อ่า โอเคมา ต่อกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ
เออเนี่ยคู่เหลือเยอะนะ
อ่าล่วงมาแล้วครับ
ออกมาแล้ว
ล่วงมาแล้วครับ
อ่ามา
อันนั้นเหลือกี่ใบอ่ะ
สองเออเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้ว
โอ้
โอ้โหออกเลย
โอ้โห แม่
ขอโทษพี่โจด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกครับ
ปากพะล่วงจริงฮะ
โอ้ยปากมาล่วง ออกเลย
อ่าเล่น
พี่โจวันไหนพี่เข้ามาพี่เดี๋ยวผมติดต่อทรงฤทธิ์ให้มามารอมอบตัวนะพี่
<laughs> มา เหลืออีกสองคิวนะครับที่อยู่ในนี้
สองคิวนะพี่
คนหนึ่งจะได้ไปอีกคนไม่ได้ไป
ไม่ได้ครับ อ่ามาแล้วครับ
เปิดพร้อมกันเนี่ย
อ่า
อ่ะใครได้ใครไม่ได้อ่ะ
ก็ก็ที่อยู่อยู่ในมืออยู่อยู่ในมือกันตะพงเนี่ยครับคืออดนะครับ
อันเนี้ยไม่ได้ อยู่ในมือกัน ไม่ได้
อ่าโอเคเพราะมัน
อยู่ในมือทรงฤทธิ์เนี่ยนี่หมดนะครับ
เพราะ เพราะอันนี้มาก่อนนะครับ
ใช่อยู่ในมือทรงฤทธิ์คือผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่นะครับ
ไม่ไม่มองดิ
ตันโจโชว่าจากซาไกนะครับ
ไม่เห็น เปิดพร้อมกัน
อ้าวลิศครับแฟนๆบอกว่าเอาปลาลิศแทนนะโอ้พี่ครับอย่าอย่าเอาแล้วครับพี่
โอ้ย
พี่อย่าเอาเลยพี่จูป้าพี่
โอ้โห
มา พร้อมนะ
มาครับดูนะฮะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะครับ
อันนี้อันนี้ได้นะ
อันนี้อันนี้ตกรอบนะฮะ
อันนี้อด อันนี้ตกรอบอันนี้ได้
อันนี้คือได้นะครับ
อ่า
มาครับหนึ
หนึ่ง่สอง
ง สองสาม
สาม
ภาพเขาให้ครับ
เบิร์ดเบอร์อะไรของมึงมึง
เบอร์เจ็ดเอ้า
เบอร์เจ็ดตกรอบเอาเบอร์สี่ได้ครับผม
ไอ้เหี้ยเบอร์สี่ไอ้เหี้ยแม่งเลย
มึงเขียนเลขที่อะไรของมึงเนี่ย
วันนี้เบอร์เจ็ด
เอาเดี๋ยวมึงดูมันเหมือนกันไหม
<laughs>
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าพี่อย่างเงี้ยแม่งเหมือนเจ็ดนะถ้ากลับอย่างเงี้ยแม่งคือแม่งแม่งเหมือน
เออ
อ้าวพี่เป็นอันว่าเคลียร์
เจ็ด
โอเค
นะพี่
อันนี้เบอร์สี่ได้
นะครับ
ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล
ตันโจโชว่า
ตันโจโชว่าซาไกคือ
เบอร์สี่
พี่ชัยวัฒน์กลางมาปี
ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่ชัยวัฒน์นี่เขา
เขาเล่นสองสิบเพราะว่า
อุดหนุนเราเรื่อยๆนะ
ใช่ พอดีว่าตรงนี้เราให้ ไม่คนละไม่เกินสองสิบอ่าเพื่อจะได้แบบความยุติธรรม
อ่า ใช่
สนุกสนุกการไป
นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับได้รับตันโจโชว่าซากายฟิตฟาตัวนี้เข้าไปนะครับ
โอ้ น่าดูอีกทีพี่ดูอีกที ก็กิจกรรมอย่างนี้นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเพชรโตก็ นะ
น่าจะมีมาอีกเรื่อยๆ
ปีปีละเรื่อยๆนะ
ใช่
แต่ปีนี้คงมีไหม
หมดหมดฤดูแล้ว
หมดฤดูแล้วครับหมดฤดูโตไซเนาะ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วประเด็นคือพี่ชัยวัฒน์ฝากเราไว้ก่อนด้วย
<laughs> ได้เลี้ยงต่ออีกสักน้อย
อ่า
พี่ชัยวัฒน์จะรับกลับเลยก็ได้นะครับ
นี่ครับ โหยินดีเลยพี่เอ้ยได้ของดีเลยพี่
ใช่
ผู้สนใจก็คอยติดตามเนาะกิจกรรมจาก The PETTO นะฮะ
เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับ
ครับ แล้วก็ยังไงดีอ่ะตรงนี้ เป็น เดี๋ยวมันมีปลาเหลืออยู่แล้วอ่ะในนี้
มันมีปลาเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
ใช่
ใช่
ใครสนใจก็ตักให้ดูเลยไหม
อ่ามาดูดูมามา
มามามา
แต่ก่อนที่มันจะเหลือเราจะเลือกเก็บไว้คนละตัวให้ก่อน
เฮ้ยเออมาเดี๋ยวเรายังไม่มีปลาไกลเลี้ยงเลยอ่ะ อ่ะรีบเปิด
เดี๋ยวต้องดูก่อนพี่พี่ ปลาชุดนี้นี่พวกเราก็ไม่ได้มีเอาไว้เลี้ยงเป็นส่วนตัวกันเลยเนาะ
ใช่ หมด
อ่า
เดี๋ยวนะ
คัตตาของพี่ๆที่ร่วมกิจกรรมออกก่อน
ใช่ จำไม่ได้อ่ะ ทำไงดี
อ้าว
ต้องเราต้องต้องไปเปิดไล่ดูอะ
เราเปิดไลน์ดูครับเอาพักพักพักไว้ก่อนนะ
อ่ะ
<laughs> พักไว้ก่อนครับจำ
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวต้องเปิดในคลิปดู
มาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับปลาที่เหลืออยู่
ใช่ อ่าพี่เอาแฟนๆมีทักมาครับพี่ขุนพลหลิวเป๊ะอะหลิวเป๊ะอะลำพูนนี่ครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่กันครับ
สวัสดีครับ ร้อน
เขาว่าดีมึงคนเดียว
เนี่ย หลวงพี่หนีวัดมาครับ
เป็นเนน
<laughs>
เห็นไหมตัดผมเนี่ย
แหม
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตันโจชวาสกายลอตเตอรี่นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่าน
ใช่
ขอบคุณมากครับ
มากนะครับที่
ครับผม
ขอบคุณมาก
ร่วมสนุกร่วมสนับสนุนพวกเรานะครับก็เราก็
ใช่ครับ
จัดของรางวัลกันให้อย่างแบบเต็มที่เต็มเหนียวกันมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยว
เต็มที่เต็มเหนียวครับ
มารอชมกับกิจกรรมครั้งถัดไปว่าเราจะเอาอะไรมา ทำกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการรีโนเวท
ใช่ รีโนเวทนะฮะ
ฟาร์มของเรานะครับมีหลายๆคนที่แบบว่าทักเข้ามาว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นธุรกงธุรกิจเยอะไป
ฮะ
ก็จริงๆคือก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมทางพวกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ได้เข้าร่วม
ใช่
ที เอ็น พี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น
ใช่ครับ
สมาคมผู้ค้าปลาคาร์ฟแห่งประเทศไทยนะครับ
ใช่
ก็เราจะทำเป็น koi house เล็กๆกัน แล้วก็คัดปลาที่คุณภาพดีๆมาให้
คุณภาพดีๆเนาะ
พี่ๆได้เอาไปเลี้ยง
ใช่ครับ
กันนะครับ เพราะว่าก็บอกเลยอย่างอย่างคนที่แบบว่าหาว่าคิดว่าเราแบบทำแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกจะธุรกิจเยอะเกินไป
ธุรกิจเยอะเกินเนาะ
ก็ต้องบอกก่อนว่า YouTube เนี่ย เราทำเราไม่ได้อะไร
มันมันไม่ได้อะไรนะครับ
สักบาทนะครับ
ค่าอุปกรณ์ค่าอะไรเป็นแสนนะ
เป็นแสนครับ
เป็นแสนนะ
เอา
เออ
คุณคุณคิดง่ายๆ ถ้าเกิดเราไม่มาทำตรงเนี้ย เราก็ไม่มีปลากิจกรรม
อ่า ครับตรงนี้ก็เป็นเหมือน จุดที่เอามาหล่อเลี้ยง YouTube อีกทีหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับผม
นะครับประมาณนั้นก็ฝาก
ให้พวกเราแบบมีกำลังใจทำต่อไปด้วย
ใช่ ซึ่งเรามองว่าเราเราก็เดินเข้าออกฟาร์มบ่อยเนาะ
ใช่
ใช่
บางทีเราเห็นปลาดีๆอย่างเงี้ยเราก็คอย
แบ่งปันอ่ะ
คัดมาเอามาเสิร์ฟให้กับแฟนๆ
เอามา
The PETTO
ใช่ ใช่
ได้เอาไปเลี้ยงกันนะฮะ
ใช่
ใช่อย่างน้อยๆเนี่ยปลาตัวหนึ่งก็การันตีก็ผ่านผ่านตาเรามาแล้ว
อืม ถ้าไม่ดีก็ค่อยทักมาด่า
อ่า ไม่ดีก็ทักมาด่าครับ เราก็ไม่ได้แบบเป็นโคตรเซียนในตำนานจ๋าในการเลือกปลาขนาดนั้นเนาะแต่เราก็
อืมแต่แต่ก็พอได้
พอได้พอได้ใช่
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเอาปลาลูกค้าออกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามีตัวไหนเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาอีกทีนึง
ใช่ ให้ดูว่ามีตัวไหนเหลือเนาะ ใช่ครับผม
ทำอะไรครับ ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ยังมีปลายังมีปลาดีๆเหลืออยู่อีกเยอะนะพี่
ใช่ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยลองเทียบกับมือดิ
ใช่
ยี่สิบห้าเซนบวกๆแล้ว
โตไวเนาะ
พลังซาไก
จากประมาณสิบ สิบ สิบสี่เซนสิบห้าเซนเนาะ
ใช่ จาก
เลี้ยงอยู่ประมาณเกือบเกือบสองเดือนเอง
สิบต้นๆเลยนะ อืม โตเร็วมาก
ได้มาโตเร็วมาก
แล้วก็แข็งแรงมาก ชุดนี้ไม่มีไม่มีป่วยเลยครับ
ใช่ ส่วนพี่ๆที่เอ่อพลาดของรางวัลไปไม่ต้องเสียใจนะพี่ พี่ได้ปลาคุณภาพดี
ใช่
สายพันธุ์ดีครับจากฟาร์มซาไกฟิชฟาร์มนะพี่
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็มีแม่พันธุ์ที่ระบุชัดเจน
ระบุชัดเจนครับ
ใช่
พีแพนดอลล่าเนาะ
กับแบ็คโฮ
แบบว่าพ่อปลาเขาจะเป็นโมโมทาโร่
ใช่
อ่า เลี้ยงสนุกพี่ happy ครับผม
ก็ลองเขาเรียกว่าอะไร เอาไปเลี้ยงกันดูสำหรับโชว่าซาไกนะครับ
ไปเลี้ยงดูครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันใหม่ของของซาไกอะเนาะ
ใช่
เพราะซาไกปกติจะทำโคกุจักเก้ครับ ลองเอาโชว่าไปเลี้ยงกันดูพัฒนาการ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาเลือกมานะครับ ที่มันเหลืออยู่นะครับ เอามาลองเลี้ยงกันเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันสามคนว่าใครจะได้ grand champion นะครับ
ปลาที่ผมเลือกไว้
จ้า
แข่งกันอยู่สามคนเลย
แข่งกันอยู่สามคนนะ
โอเคนะครับ
โอเค
ขอจบ Live แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมสนุกกับพวกเรามากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่
สนับสนุนพวกเรา
ติดตามพวกเราตลอดนะครับ
อืม
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ